พี่ตั๊กนอกจากจะแบบอยู่ในวงการมาอย่างยาวนานประวัติการทำงานแบบอย่างเยอะนู่นมากมายเต็มไปหมดแล้วอีกอย่างหนึ่งซึ่งเยอะมาก
อืม อะไรอ่ะ
สมบัติ
พูดเรื่องกระตังอะสิ
นะ
พูดเรื่องเงินนะป่ะ
แหมถ้าเรื่องกระตังอะไม่มีใครสงสัยหรอกว่าเยอะ
ใช่
สมบัติเยอะ
ไหม
จริง
อืม
สมบัติอะไร
สมบัติติดตัว
เช่น
เวลาไปไหนแต่ละที่สมบัติติดตัวเยอะมาก
อ๋อ เหรอ เยอะมากเชื่อไหมว่า
เนี่ยเมื่อกี้แค่มาถ่ายรายการนี้เอากระเป๋าเดินทางมาสามใบนะคุณผู้ชม
ว้าย
ฮะ
เกิดเหตุเคยไม่รู้เป็นโรคติดของตัวเองถ้าสมมุติว่าเคยเคยนะนั่งรถออกจากบ้านถ้ายังไม่ได้ถ้าของไม่ครบนะเด็กจะต้องมายืนที่ประตูแล้วอันนั้นเอาไปหรือเปล่าคะไอ้นี่เอาไปหรือเปล่านอกเราไปถ้าไม่ครบมันก็เลี้ยวกลับเข้ามาก็ยังดี
แล้ว
ชอบใช้ของตัวเอง
แล้วทุกวันจัดกระเป๋าเองทุกวันเลยไหมคะ
ทำเอง ทำเองเมดมีหน้าที่เตือน
อืมอ๋อแค่บอกว่าลืมอันนี้ไหมคะลืมอันนี้
ลืมไอ้นี่หรือเปล่าคะลืมไอ้นั่นหรือเปล่าคะเฮ้ยลืมลืมก็ต้องให้คนนั่งมอเตอร์ไซค์มาเอา
ทั้งทั้งที่อาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้
สมมุติลืมลืมรองเท้านะ
อ่ะ
ต้องให้มอเตอร์ไซค์มาเอา
พี่พี่ตั๊กต้องเอารองเท้าไปกี่คู่ต่อวันเนาะ
คือพี่จะเลือกไปแล้วสมมติว่าวันวันนี้มาออกรายการพี่มีรองเท้าของพี่พี่ก็จะรู้ว่าใส่กับสีอะไรแต่ถ้าถ้ามีหลายชุดก็เอาไปหลายคู่
อืม
อ่าฮะ
ใส่กับคนอื่นได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้สิรองเท้ามันไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้รองเท้าไม่ได้
ไม่ได้แต่ว่าเออหนูหนูจะบอกว่าบางที่เขาเหมือนเขาอาจจะมีชุดไว้ให้หรืออะไร
เอางี้ ถ้าสมมติว่าของของคนอื่นพี่จะเฉพาะละครเท่านั้น
อ่า
อ๋อเพราะเขาถือว่ามันต้องอยู่ในบทบาทนั้น
เขาต้องตาม character นั้นจะเป็นอะไรต่างๆเขาก็เขาก็จัดให้
ค่ะ
แต่ถ้าไปอัดรายการเนี่ยบางทีพี่แบกเสื้อผ้าไปเอง
อืม
พี่
อืม
ทำเองหมดหมด
ต้องมีของตัวเองแล้วก็จะต้องมีรองเท้ามีเครื่อง ประดับมี เอ่อเครื่องแต่งหน้าของตัวเองก็ไม่ใช้ของคนอื่นไม่ใช่รังเกียจคนอื่นนะแต่ว่ามีของตัวเองดีกว่าไหม
อ๋
อืม
อืม
มีทุกอย่างของตัวเอง
อ
แปลว่าอย่างเช่นอายแชโดว์เขาจะเอาของตัวเองไปรองพื้นของตัวเอง
พี่แต่งหน้าเองนะ
อ๋อเหรอทั้งหมดเลยเหรอ
จะแต่งมาเองแต่งเอง
แล้วผมทำเองด้วย
อืม
ผมผมทำเองไม่ได้
ไหมคะ อ๋อก็คืออาจจะอาจจะมีผลิตภัณฑ์ของเรา
ก็ ก็ต้องเรียกช่างมาทำใช่
อืม
เรียกช่างมาทำถ้าเกิดทันก็เรียกไปที่บ้านแล้วก็
ค่ะ
อืม
แต่งหน้าเองบางท
อืมี
ก็อุดหนุนช่างแต่งหน้าบ้าง
อ่าเขาจะเกลียดเราแล้วเขาจะเกลียดเราแล้ว
แต่งเองอะ เขาจะเกลียดเราแล้วแต่งเอง
หนูหลายหลายงานเขาหลายงานเขาก็เริ่มแบบว่าเกลียดหนูแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ไหมเพราะแต่งหน้าเองพี่ว่าการที่เราแต่งหน้าเองมันก็สะดวกบางทีเราไม่สามารถจะตื่นตีสี่เพื่อออกจากบ้านหกโมงเช้าได้ก็ช่วยแต่งหน้าตัวเองไป
ใช่
ถ้าถามตัวพี่ตั๊กเองพี่ตั๊กมีไหมที่รู้สึกว่า เออฉันก็รู้แหละว่าอันเนี้ย มันก็อาจจะไม่จำเป็นแต่ว่าฉันเป็นอะไรไม่รู้ฉันไม่มีไม่ได้
อืม
หรือแบบพี่ตั๊กถึงขนาดต้องมีแบบเครื่องปฐมพยาบาลส่วนตัวไปหรือแบบ
ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วมัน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 ก็แบกมันก็แบกเยอะไปนิดนึง
มีอะไรที่เกินเกินปกติไป
ราวแขวนผ้า
ซึ่งเด็กบางคน
มีไหม
เด็กบางคนไม่มีไม่มีเด็กบางคนอย่างน้องๆบางคนเนี่ยพี่เห็นเขาไปแต่ตัวจริงๆนะ
อืม
ค่ะ
เขาก็ไปแต่ตัวเราก็ไป
อืม
ใช้หน้ากองหมดเลยค่ะอืมค่ะ
ใส่เสื้อผ้าเออของกองหมด คือก็ก็ดีมันก็สะดวกสบายดีแต่เป็นอย่างพี่ไม่ดีหรอกที่พี่จะต้องแบกสัมภาระไปเองเพราะพี่ถามจริงอะพี่ก็เหนื่อยเพราะจะต้องจัดอะไรทุกอย่างเลย
เหนื่อยเหนื่อยกับตัว
อืม
เนาะ
เองนะ
เหนื่อย
เหนื่อยนะเหนื่อยนะ
ที่พูดเนี่ย เหนื่อยกับตัวเองจังเลย
เหนื่อย
เหนื่อยกับตัว
บ่นกับตัวเอง
อืม
เองยังเลยแต่มันก็ต้องทำเพราะมันก็ชินแบบนี้ไปแล้ว
ค่ะ
นะคะ
แต่สุดท้ายแล้วก็คือการดูแลตัวเองนั่นแหละสิ่งสำคัญที่สุดก็คือได้ดูแลตัวเองได้ใช้ได้ใช้ของที่เราเตรียมมาเพื่อไม่การวางแผนล่วงหน้า
ใช่ ได้ใช้ของตัวเอง พี่เคยเคยใช้ไม่ใช่ว่ากองถ่ายเขาไม่สะอาดนะแต่ว่าเขาก็คงจะใช้ร่วมคนอื่นว่าแล้วปัดแก้มเนี่ยปืดแบบพี่ก็มีผื่นขึ้นตามแนวไปเลย
ค่ะ อื
พี่ตั้งแต่นั้น
ม
อืม
พี่ก็เลยใช้ของตัวเองมาตลอด
ใช่เพราะ
อืม
อืม
ว่าเรามีงานต่อเนื่องถ้าเกิดเราเป็นอะไรขึ้นมาหน้าเรามันก็ไม่ได้
โอ้สิวขึ้นเป็นเป็นรอย ที่ปัดแก้มเลย
โอ้
อืมแพ้ง่ายเป็นคนแพ้
นะคะก็เลยก็เลยใช้ของเราใช้
อ่ะเพราะ
ง่ายค่ะ
ของเราเอง
ฉะนั้นเพื่อความสบายใจดีกว่า
อืม
ที่ต้มยำอมรินทร์